ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่อยากจะหาเงินบน TikTok โค้ชบีแนะนำวิธีนี้ดีที่สุดง่ายที่สุดเร็วที่สุดวิธีนั้นก็คือการเป็นนายหน้า TikTok ตอนนี้นะครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้มือใหม่ออนไลน์ไม่มีตังค์ไม่มีเงินลงทุนหาเงินออนไลน์แบบจับเสือมือเปล่าได้ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทำได้ดีมากทีเดียวนะครับหาเงินได้ง่ายจริงๆนะครับแค่คุณทำคลิปรีวิวการใช้สินค้านะครับแล้วในคลิปของคุณเนี่ยแปะลิงก์ตะกร้าสั่งสินค้าเอาไว้ในคลิปของคุณนะครับถ้าเกิดคนมาเห็นคลิปของคุณรีวิวแล้วเกิดถูกใจอยากได้สินค้าที่คุณรีวิวเขากดลิงก์สั่งซื้อสินค้าใต้คลิปของคุณนะครับคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้านั้นเองเลยไม่จำเป็นต้องตอบแชทเองเลยไม่จำเป็นต้องแพ็คของหรือส่งของใดๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับมือใหม่ออนไลน์ไม่มีเงินลงทุนไม่มีเวลาตอบแชทไม่มีเวลาแพ็คของไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองจึงเหมาะกับการเป็นนายหน้า TikTok มากๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากมีเงินใช้สักวันละพันนะครับโค้ชบีแนะนำเลยเป็นนายหน้า TikTok สร้างรายได้ให้คุณได้แน่นอนถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะทำมันอย่างจริงจังนะครับทักมาเรียนกับโค้ชบีได้โค้ชบีก็มีสอนแต่ถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมที่จะเรียนนะครับกดติดตามกด save โพสต์แล้วก็แชร์โพสต์นี้เอาไว้นะครับเวลาโค้ชบีโพสต์คลิปใหม่ๆในการสอนหาเงินออนไลน์เนี่ยคุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบีนั่นเองนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์